ที่ดีในการทำมาหากินไม่นั่งนั่งนอนนอน ถ้านั่งนั่งนอนนอนเราจะอยู่ยังไงคะดิฉันทนให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบนั้นไม่ได้ เราจะเราก็ต้องคือการใช้ชีวิตอ่ะมันก็ต้องมันคือการวางแผนเนาะ มันคือการวางแผนมันคือการ มองมองไปข้างหน้าเหมือนกันนะไม่รู้สิแต่มัน เออจะพูดไงอ่ะ จะพูดยังไงดีให้มันพูดแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะ นะการใช้ชีวิตมันก็คือมันก็คือเรื่องของการที่เรามันต้องมองภาพตัวเองให้ให้มันชัดนะ จะไปใช้ชีวิตแบบ ไปวันๆไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะอย่าใช้ชีวิตแบบ ไปวันๆนะ ให้มันพ้นไปวันๆไม่ได้ เราใช้ชีวิตหรือทำอะไรเราต้องมีหลัก เราต้องมีหลักและเราต้องมองเผื่อไปในอนาคต นะอย่าเห็นสั้นดีกว่ายาว ใช้ชีวิตต้องมองไปไกลๆมองไปยาวๆถ้าวันนี้เราไม่ทำแบบนี้ เราไม่ทำแบบนี้เราไม่เป็นแบบนี้วันข้างหน้าเราจะเป็นยังไง เนี่ยมันต้องมันต้องมองเราต้องเราเราต้องมองชีวิตเราให้ออก เราต้องบอกตัวเราให้ได้ว่าถ้าถ้าสมมติเราไม่ทำแบบนี้สมมติเราขี้เกียจเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแน่นอนว่าถ้าเราขี้เกียจเราไม่ขยันเราไม่อดออมเราไม่เก็บเราไม่หาเราไม่ทำสุดท้ายบั้นปลายชีวิตเราก็ลำบาก และอย่างดิฉันเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ย ดิฉันเป็นลูกคนเดียว พี่น้องแท้ๆไม่มี มีแต่ญาติพี่น้องซึ่งไม่เหมือนกับพี่น้องนะคะนี่พูดตรงๆญาติพี่น้องก็คือญาติพี่น้องทุกคนเขาก็มีครอบครัวของเขา เขามีครอบครัวของเขาเขามีสายเลือดของเขา ให้ให้เขามา take care ดูแลเราเหมือนคนที่เป็นพี่น้องแท้ๆไม่เป็นเป็นไปไม่ได้ ขนาดพี่น้องแท้ๆยังไม่รักยังไม่อะไรกันเลยก็มีบางครอบครัว เออ ฉะนั้นน่ะเมื่อพอดิฉันแบบมองตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมเราเป็นลูกคนเดียวพี่น้องแท้ๆเราก็ไม่มีแน่นอนวันหนึ่งอ่ะเราปฏิเสธความจริงไม่ได้หรอกวันหนึ่งพ่อกับแม่ก็ไม่แน่นะเราอาจจะไม่อยู่ก่อนเขาก็ได้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันอนาคต นะแต่ถ้าพูดถึงว่าเออ มองแบบทั่วๆไป พ่อกับแม่เขาก็จะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป วันนี้เรายังมีกำลังใจที่สำคัญใช่ไหมเรามีพ่อมีแม่ เป็นเหมือนร่มโพล่มไทรให้เราใช่ไหมให้บางทีเราเหนื่อยเราอะไรเราก็ยังรู้เราก็ยังมีจุดหมายมีหมุดหมายว่าเออทุกวันนี้เอาเราเหนื่อยหน่อยแต่เราก็เราก็มีกำลังใจว่าเราทำเพื่อใครเราทำเพื่อพ่อเราทำเพื่อแม่ ใช่ไหมอ่ะเรามีพ่อแม่ เรามี เรามีร่มโพ ที่คอยให้ความอบอุ่นเราให้กำลังใจเรา เราก็ทำไป อ่ะแต่ถ้าวันหนึ่งไม่มีล่ะ ถ้าวันหนึ่งไม่มีล่ะ เออร่มโพล่มไทรมันไม่มีล่ะหักโค่นลงไป เราเหลือตัวคนเดียวแล้ว เราเหลือตัวคนเดียวแล้วถ้าเราไม่เราไม่มีทรัพย์สินเราไม่มีเงินทองไม่มีอาชีพการงานเป็นที่พึ่งเราจะไปพึ่งใคร เราจะไปพึ่งใคร ฮะคนไม่มีเงินเดินไปทางไหนเขาก็หนี คนไม่มีเงินน่ะ คนไม่มีเงินคนไม่มีอะไรอ่ะ เดินไปหาใครใครก็หนีปิดประตูบ้านใส่ เราก็จะกลายเป็นคนอนาถาไม่มีที่พึ่งพึ่งพาพึ่งพิงใครก็ไม่ได้ ตัวคนเดียวยิ่งยิ่งแบบ ยิ่งแบบลำบากเลยบอกให้ เนี่ยพอเรามองแบบนี้แล้วเราก็จะเข้าใจชีวิต ว่าโอเคเมื่อมันเป็นแบบนี้ฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราต้องทำคือ ฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราต้องทำคือเราต้อง สร้างที่พึ่งให้กับตัวเองไว้ ดิฉันเคยพูดไปแล้วนะว่าที่พึ่งมีสองอย่างที่สำคัญที่สุด ที่พึ่งภายในกับที่พึ่งภายนอก ที่พึ่งภายในคืออะไรดิฉันมีแล้วดิฉันดิฉันดิฉัน ไปเก็บเกี่ยวมาตั้งสิบแปดปีดิฉันคิดว่าดิฉันมีพอประมาณที่พึ่งภายใน ก็คือธรรมะที่พึ่งภายในจิตใจความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวดิฉันว่าดิฉันมีเยอะเยอะแล้วกันน่ะ เอาตัวรอดได้ไม่ว่าเจอกับอะไรดิฉันเอาตัวรอดได้ ดิฉันเอาตัวรอดได้แล้วก็ ไปได้อะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรสถานการณ์เลวร้ายดีไม่ดีดิฉันเอาตัวรอดได้ เพราะดิฉันมีธรรมะ ดิฉันมีธรรมะดิฉันมีความเข้มแข็งธรรมะของดิฉันคือความเข้มแข็ง บางคนถึงว่าคุณแพรรี่ทำไมดูแบบ เป็นคนเข้มแข็งจังเคยอ่อนแอไหมเคยร้องไห้ไหม มีหมดแหละมันก็เหมือนกันทุกๆคนเนี่ยเพียงแต่ว่า เราโชคดีหน่อยที่เราได้ศึกษาธรรมะมาธรรมะมันช่วยฮีลใจเรา ธรรมะมันช่วยฮีลใจเรามันทำให้เรามองเห็นสัจธรรมได้ มันทำให้เรามองเห็นสัจธรรมได้ ได้ง่ายกว่าคนอื่นน่ะ ไม่ว่าเจอกับอะไรเราก็แบบ เราก็แบบเรียนรู้ได้เร็วแล้วเราก็วางได้ วางได้ทันปลงได้ง่าย อันนี้มันข้อดีของเรา จากการที่เราได้เรียนธรรมะมาอันนี้เรียกว่าที่พึ่งภายในใจ ซึ่งต้องมี ซึ่งต้องมี ที่พึ่งเนี่ยไม่ว่าภายในภายนอกคุณต้องมีทั้งสองอย่างนะขาดอันใดอันหนึ่งไม่ได้ เพราะต่อให้คุณมีเงินมีทองมีสมบัติเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณไม่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวภายในจิตใจนะบางทีคุณเจอความทุกข์เจอความไม่สมหวังบางอย่างคุณอาจจะล้มเลยก็ได้นะต่อให้คุณแบบข้างนอกคุณดูแบบเหมือนมีทุกอย่างอะแต่คุณแต่จิตใจคุณมันว้าเหว ภายในจิตใจคุณมันมันไม่มีอะไรให้ยึดให้เกาะ บางทีเงินมันก็ไม่สามารถ ฮีลใจคุณได้นะ <laughs> ก็จะบอกก่อนนะถ้าคุณไม่ได้ฝึกนะ เจอความผิดหวังเจอความสมหวังบางอย่างอะ บางทีเงินมันก็ดึงคุณไว้ไม่ได้นะ บางคนอ่ะ <laughs> ทำไมบางคนมีเงินมีทองเยอะยังปุยังเป็นซึมเศร้า บางคนนะมีเงินมีทองมีสมบัติเยอะยังเป็นซึมเศร้า ยังเครียด ยังปล่อยไม่ได้ยังปลงไม่ได้ ก็แหละเงินทองมันไม่ได้ช่วยไงเพราะว่าเขาไม่มีที่พึ่งทางใจไง ใจมันต้องมีทั้งสองอย่างเลย มันต้องมีทั้งสองอย่าง ที่พึ่งภายใน ก็คือธรรมะแบบที่แบบที่ดิฉันพูด กับอันที่สองก็คือที่พึ่งภายนอก ก็คือทรัพย์สินและเงินทองอันนี้ก็สำคัญ อันนี้ก็สำคัญ ไม่สามารถมีอย่างใดอย่างหนึ่งได้ต้องมีทั้งสองอย่าง ข้างในมีและมีจิตใจที่มั่นคง มีปัจมีจิตใจที่มั่นคงมีจิตใจที่เข้มแข็ง ถือว่ามีที่พึ่งข้างใน มีที่พึ่งข้างในแล้วก็ต้องหาที่พึ่งข้างนอก นะเพราะว่าที่พึ่งข้างในมันทำให้เราสุขสบายไม่ได้นะ ธรรมะให้ความสุขข้างในจิตใจได้แต่ให้ความสบายเราไม่ได้ ให้ความสบายเราไม่ได้ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่สบาย เจ็บป่วยได้รับการรักษาที่ดี เจ็บป่วยได้รับการรักษาที่ดีหิวมีข้าวที่อร่อยกิน หนาว มี ที่นอนที่อุ่นนอน คุณก็ต้องมี ปัจจัยภายนอก ใช่ไหม ก็คือ ทรัพย์สินเงินทองต้องมีต้องเก็บไว้ ทำที่พึ่งไว้ทั้งสองอย่างแล้วคุณก็จะอยู่ได้ คุณต้องอยู่ได้คุณจะอยู่ได้ นี่ก็เหมือนดิฉันไง ต้องมีทั้งสองอย่างไม่งั้นอยู่ไม่ได้เราเราจะอยู่ได้ไงต่อไป ต่อไปวันหนึ่งเราต้องอยู่ตัวคนเดียว นะชีวิตอะ เรามาตัวคนเดียวเราก็ไปตัวคนเดียว ถ้าเราได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาดีกับเรามันก็ดีมันก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าไม่เจอเราก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ จะไปคาดคั้นเอาจากคนอื่นไม่ได้นะ อย่าไปคาดหวังเอาจากคนอื่นไม่ได้นะเราจะไปฟูมฟายเราจะไปงอแงไม่ได้นะคะ ทุกคนเขาก็มีภาระสำคัญของเขานั่นก็คือการเอาตัวรอด ทำไมคนมันถึงเห็นแก่ตัวเพราะว่าโดยลึกๆแล้วพื้นฐานมันมีความคิดแบบนี้ไงว่า มนุษย์ทุกคนมีหน้าที่ต้องเอาตัวเองให้รอดอ่ะพอถึงวันหนึ่งแล้ว พอถึงวันหนึ่งแล้วคนมันก็ต้องเห็นแก่ตัวนั่นแหละมันต้องเอาตัวให้รอด มันต้องเอาตัวเองให้รอด เออฉะนั้นเราอย่าไปฟูมฟายอย่าไปงอแงอย่าไปจะไปอยากคิดให้คนอื่นมาช่วยเรา มาเป็นที่พึ่งให้เรามันไม่ได้หรอกมันไม่ได้หรอก ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ พึ่งตัวเองให้ได้เยอะที่สุดดีที่สุด พึ่งตัวเองให้ได้เยอะที่สุดดีที่สุด พึ่งตัวเองได้น้อยที่สุดก็ลำบากที่สุดหลักการง่ายที่สุดเลยมีแค่นี้เลย หลักการนะหลักการชีวิตมีง่ายๆแค่นี้เลยคือพึ่งตัวเองได้เยอะที่สุดก็ดีที่สุด พึ่งตัวเองได้เยอะที่สุดก็ดีที่สุด พึ่งตัวเองได้น้อยที่สุดก็ลำบากที่สุด แค่นั้นเลย <laughs> แค่นั้นเลยหลักการใช้ชีวิตนะถ้าอยากจะให้แชร์ว่าแง่คิดการใช้ชีวิตของคุณแพรรี่คืออะไรพึ่งตัวเองได้ได้เยอะที่สุดก็ดีที่สุดแต่ถ้าพึ่งตัวเองได้น้อยที่สุดก็ลำบากที่สุด <laughs> แค่นั้นเลยค่ะหลักการใช้ชีวิตฉะนั้นถ้าอยากลำบากให้น้อยที่สุดก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้เยอะที่สุดอะไรที่ทำเองได้ทำ อะไรที่ทำเองได้ทำหาความสุขด้วยตัวเองได้ก็หาความสุข ด้วยตัวเองให้ได้ หาเงินด้วยตัวเองได้ก็หาเงินด้วยตัวเองให้ได้ เออ เออ ต้องอยู่เพื่อตัวเองให้ได้ก็ต้องอยู่เพื่อตัวเองให้ได้ <laughs> แค่นั้น แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยชีวิตอะ ชีวิต อืม นะมันเป็นแบบนั้น ยีนแห่งการเอาตัวรอด มันเป็นพันธุกรรมค่ะ <laughs> เราทุกคนมียีนแห่งการเอาตัวรอด นะ บรรพบุรุษเราแข็งแกร่งเราถึงเราถึงเป็นลูกหลานของสปีชีส์ที่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้โดยที่ไม่สูญพันธุ์ในขณะที่มีอีกหลายๆสปีชีส์สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเป็นเพราะบรรพบุรุษเราแข็งแกร่ง เราถึงอยู่รอดพวกเราถึงอยู่รอดเป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่รอดเพราะบรรพบุรุษเราเป็นสปีชีส์ที่แข็งแกร่ง เออ ผ่านยุคน้ำแข็งมาก็ไม่ตุย สภาพอากาศแปรปรวนก็ไม่ตุย <laughs> มีความมีความแข็งแกร่งไงเออโยกย้ายถิ่นฐานเอาตัวรอดเก่งเอาตัวรอดฉ่ำ มันก็ถึงส่งต่อมาถึงรุ่นพวกเราไง เออถ้าบรรพบุรุษเราอ่อนแอไม่เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอด เอาตัวรอดไม่ได้ก็ตุย ก็ตุย นะคะ อืม ถึงบ้านนานยังถึงตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ อืม ถึงตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้ว อ่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยคนไป กาแฟสองกล่องมายัง กาแฟสองกล่องยังไม่มานะคะ กาแฟสองกล่องเลยไป ขออีกสองออเดอร์ กาแฟสองกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยคน กาแฟสองกล่องค่ะ มายัง ขอนอนก่อนค่ะ ได้ธรรมะแล้ว เอาตายละ เนี่ย เอาเปรียบกันนะเนี่ย ดิฉันเป็นแม่ค้าและดิฉันต้อง ดิฉันเป็นแม่ค้าและดิฉันต้องมานั่งพูดธรรมะให้ธรรมะอีกเนี่ย มันไม่แฟร์เลย อ่ะ พักเข้าตัดเข้าโฆษณา